นิทานสอนใจเด็กๆ ฟังยาวๆก่อนนอน พร้อมข้อคิดดีๆ ช่วยให้เด็กๆนอนหลับฝันดีนะคะ นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่องเจ้ากบน้อยผู้กล้าหาญ กบน้อยอาศัยอยู่ในบึงที่สงบสุข ทุกวันมันจะร้องเพลงและเล่นกับเพื่อนๆ อย่างมีความสุข วันหนึ่ง พายุพัดมาอย่างกระทันหัน เพื่อนสัตว์ต่างๆวิ่งหนีอย่างตื่นตกใจ แต่กบน้อยพยายามใจเย็น หลังพายุสงบ กบน้อยเห็นน้องหนูติดอยู่ใต้กิ่งไม้ มันตัดสินใจจะช่วยแม้ตัวจะเล็ก กบน้อยใช้กิ่งไม้และขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสัตว์ตัวเล็กๆ จนช่วยน้องหนูออกมาได้ เพื่อนๆชื่นชมในความกล้าหาญของกบน้อย ทุกคนต่างยิ้มและแสดงความขอบคุณ กบน้อยเล่าเรื่องให้สัตว์น้อยๆฟังว่า ไม่ต้องตัวใหญ่ถึงจะกล้าหาญ ขอแค่มีหัวใจที่พร้อมช่วยเหลือ ข้อคิดที่ได้ ความกล้าหาญ การช่วยเหลือผู้อื่น และการเชื่อมั่นในตนเอง ทำให้เราทำอะไรก็สำเร็จได้ นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่องเต่าน้อยกับความพยายาม เต่าน้อยนั่งมองนกบนท้องฟ้าอย่างมีความฝัน เขาอยากบินได้เหมือนนก เมื่อเต่าน้อยบอกเพื่อนๆว่าอยากบิน ทุกคนกลับหัวเราะและบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แม้จะโดนล้อเลียน เต่าน้อยก็ไม่ยอมแพ้ เขาสร้างปีกจากใบไม้แล้วเริ่มฝึกกระโดด เต่าน้อยล้มหลายครั้ง ใบไม้ปลิวกระจาย แต่เขาก็ยังไม่ท้อถอย วันหนึ่ง เขาสามารถร่อนลงเนินได้อย่างนุ่มนวล เพื่อนๆต่างประหลาดใจและตื่นเต้น เต่าน้อยเล่าให้เพื่อนรุ่นน้องฟังว่า ไม่มีความฝันใดใหญ่เกินไป หากเราพยายาม ข้อคิด ความพยายาม ความอดทน และการไม่ยอมแพ้ เป็นหนทางแห่งความสำเร็จ นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่องเม่นน้อยกับอ้อมกอดแห่งมิตรภาพ เม่นน้อยนั่งเงียบๆ ใต้ต้นไม้ มองดูสัตว์ตัวอื่นเล่นกันอย่างสนุกสนาน เขาอยากมีเพื่อนเล่นด้วย เม่นน้อยรวบรวมความกล้าเข้าไปทักทาย แต่เพื่อนๆกลับตกใจ เพราะกลัวหนามของเขา เม่นน้อยนั่งเศร้าอยู่คนเดียว เขารู้สึกเสียใจที่ความแตกต่างของเขาทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ กระต่ายน้อยเดินเข้ามาหาเม่นน้อยอย่างไม่กลัว พร้อมยื่นดอกไม้ให้ด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น พวกเขาคิดหาวิธีให้กอดกันได้โดยไม่เจ็บ สุดท้ายก็ใช้หมอนใบเล็ก วางไว้ระหว่างตัว เมื่อเพื่อนๆเห็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้ พวกเขาก็เข้ามาใกล้เม่นน้อยอีกครั้ง พร้อมเปิดใจยอมรับ ข้อคิด การเข้าใจผู้อื่น ความแตกต่าง และการยอมรับในมิตรภาพนำมาซึ่งความอบอุ่นหัวใจ นิทานสอนใจเรื่อง แมวน้อยผู้กลัวความมืด แมวน้อยนอนอยู่ใต้ผ้าห่ม ในห้องนอนยามค่ำคืน เขากลัวความมืดและเสียงลมที่พัดผ่าน คุณยายมาเล่านิทานให้ฟัง พร้อมถือโคมไฟเล็กๆ บอกว่า ความมืดไม่ได้น่ากลัวเสมอไปนะลูก แมวน้อยผจญภัยในความฝัน เดินในป่าที่มืด แต่สว่างด้วยเห็ดเรืองแสงและหิ่งห้อย นกฮูกใจดีบอกแมวน้อยว่า ความมืดช่วยให้เราเห็นแสงได้ชัดขึ้นนะ เมื่อเห็นหนูน้อยหลงทาง แมวน้อยจึงช่วยนำทางด้วยโคมไฟ กลายเป็นผู้กล้าท่ามกลางความมืด เช้าแล้วแมวน้อยตื่นขึ้นด้วยรอยยิ้ม และไม่กลัวความมืดอีกต่อไป ข้อคิด การกล้าหาญและเผชิญหน้ากับความกลัวทำให้เราเติบโต นิทานสอนใจเด็กๆเรื่อง ช้างน้อยผู้เชื่องช้าแต่กล้าไม่แพ้ใคร ช้างน้อยเห็นเพื่อนๆวิ่งแข่งกันในสนามป่าใหญ่ เขาอยากร่วมวิ่งด้วย แม้จะรู้ว่าตัวเองช้า เมื่อช้างน้อยบอกว่าอยากแข่งวิ่ง เพื่อนๆบางตัวก็หัวเราะ บางตัวก็ตกใจ เพราะไม่คิดว่าเขาจะกล้า แม้จะช้า ช้างน้อยก็ฝึกซ้อมทุกวัน มีเจ้าเต่าน้อยคอยให้กำลังใจ วันแข่งมาถึง ช้างน้อยยืนที่จุดเริ่มต้น เคียงข้างเพื่อนๆ ด้วยหัวใจที่กล้าหาญ เพื่อนๆวิ่งเข้าเส้นชัยกันหมดแล้ว แต่ช้างน้อยยังคงวิ่งต่อ เขาไม่ยอมแพ้ เมื่อช้างน้อยถึงเส้นชัย ทุกคนต่างปรบมือให้ เขาอาจไม่ได้เร็วที่สุด แต่เขากล้าหาญที่สุด ข้อคิด เราต้องมีความมุ่งมั่น ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และรู้จักเห็นคุณค่าของตัวเองเสมอ นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่อง เต่าน้อยกับก้อนหินมหัศจรรย์ วันหนึ่งเต่าน้อยเดินเล่นริมลำธาร แล้วพบก้อนหินเล็กๆ สีรุ้งวาววับ เขารู้สึกชอบมันมาก เมื่อเต่าน้อยนำก้อนหินมาอวดเพื่อนๆ ต่างตื่นตาตื่นใจ และขอสัมผัสดูบ้าง ระหว่างเล่นกัน ก้อนหินกลับหายไป เต่าน้อยเสียใจมาก เพื่อนๆจึงช่วยกันตามหา ในที่สุดนกน้อยก็บินเจอก้อนหินที่หล่นอยู่ข้างรากไม้ ทุกคนดีใจมาก เต่าน้อยยิ้ม แล้วแบ่งให้เพื่อนๆดู และถือก้อนหินคนละนิด เขาเรียนรู้ว่าการแบ่งปันทำให้มีความสุขมากขึ้น วันนั้นเต่าน้อยเข้าใจว่าสิ่งล้ำค่าที่สุดไม่ใช่ก้อนหิน แต่คือมิตรภาพที่เขามีต่างหาก ข้อคิด การมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ความมีน้ำใจ และการแบ่งปันคือสิ่งที่ดีที่สุด นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่องเจ้านกน้อยที่ร้องไม่เหมือนใคร นกน้อยพยายามหัดร้องเพลง เหมือนนกตัวอื่นๆ แต่เสียงของเขากลับแหลมและเพี้ยน ไม่เหมือนใครเลย เพื่อนนกบางตัวหัวเราะเยาะเสียงร้องของเขา ทำให้นกน้อยเสียใจและไม่กล้าร้องอีก นกฮูกใจดีมาปลอบนกน้อย บอกว่าเสียงของเจ้ามีเอกลักษณ์นะ ไม่ต้องเหมือนใครก็ไพเราะได้ในแบบของตัวเองไง นกน้อยเริ่มกล้าร้องเพลงของตัวเอง แม้จะไม่เหมือนใคร แต่เต็มไปด้วยความสุขและพลังใจ เสียงร้องของเขาเริ่มดึงดูดสัตว์ในป่าให้มาฟัง ทุกคนต่างรู้สึกมีความสุขกับเพลงของนกน้อย ในที่สุดนกน้อยก็ได้ร้องเพลงของตัวเองร่วมกับเพื่อนๆอย่างภาคภูมิใจ เพราะเขารู้ว่าไม่ต้องเหมือนใครก็เป็นตัวเองได้อย่างงดงาม ข้อคิด การยอมรับความแตกต่าง รู้คุณค่าในตัวเอง และไม่ต้องเหมือนใครก็มีคุณค่าได้ นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่องกระต่ายน้อยกับตะกร้าวิเศษ กระต่ายน้อยเห็นคุณยายกระต่ายหิ้วตะกร้าหนัก เขารีบเข้าไปช่วยโดยไม่ลังเล คุณยายยิ้มแล้วมอบตะกร้าให้กระต่ายน้อย ตะกร้านี้มีพลังวิเศษ มันจะเต็มไปด้วยของดี ถ้าใช้เพื่อการแบ่งปัน กระต่ายน้อยแบ่งขนมให้เพื่อนๆ แล้วก็ต้องตกใจ ตะกร้ากลับเติมของเองได้ไม่หยุด เมื่อของในตะกร้ามีมากขึ้น กระต่ายน้อยเริ่มหวง ไม่ยอมแบ่งให้ใครอีก วันหนึ่ง ตะกร้าก็หยุดเติมของ มันไม่วิเศษอีกแล้ว กระต่ายน้อยเสียใจมาก เมื่อเขากลับมาแบ่งปันอีกครั้ง ตะกร้าก็กลับมาวิเศษเหมือนเดิม พร้อมรอยยิ้มจากเพื่อนๆ ข้อคิด ของที่วิเศษที่สุดในโลก คือใจที่รู้จักแบ่งปัน นิทานสอนใจเด็กๆเรื่อง เจ้าหมาน้อยกับภูเขาใหญ่ เจ้าหมาน้อยตัวเล็ก มองภูเขาสูงใหญ่ ด้วยสายตาเปี่ยมฝัน เขาอยากปีนให้ถึงยอด เพื่อนๆในป่าหัวเราะ บอกว่าเขาตัวเล็กเกินไป ไม่มีทางปีนได้หรอก แม้จะไม่มีใครเชื่อ เจ้าหมาน้อยก็เริ่มต้นปีนอย่างกล้าหาญด้วยหัวใจที่แน่วแน่ กลางทางฝนตกหนัก เขาลื่นล้ม เปื้อนโคลน และเริ่มรู้สึกท้อแท้ ในความเงียบ เขาได้ยินเสียงในใจว่า อย่ายอมแพ้ เจ้าทำได้ เขายิ้มและลุกขึ้นอีกครั้ง ในที่สุดเจ้าหมาน้อยก็ถึงยอดเขา เขารู้แล้วว่า ความเชื่อในตัวเองพาเขามาถึงตรงนี้ได้ ข้อคิด แม้ตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่ก็ไปได้ไกลเกินฝัน นิทานสอนใจเด็กๆเรื่องต้นแอปเปิลใจดี เด็กชายตัวเล็กๆชอบมาเล่นใต้ต้นแอปเปิลใหญ่ทุกวัน ทั้งปีนต้นไม้ เล่นชิงช้า และกินแอปเปิล เมื่อโตขึ้น เด็กชายกลับมาขอผลไม้ไปขาย ต้นไม้ยินดีให้ทุกลูกโดยไม่ลังเล เมื่อเวลาผ่านไป เด็กชายต้องการสร้างบ้าน จึงกลับมาขอไม้จากต้นไม้ และต้นไม้ก็ให้เขาอีกครั้ง เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ เขาขอตัดต้นไม้ไปทำเรือเดินทาง และต้นไม้ก็ยอมเสียสละตัวเอง เมื่อแก่เฒ่า เขากลับมาหาตอไม้ ต้นเดิม ต้นไม้ที่ไม่มีอะไรเหลือนอกจากความรัก แม้จะเหลือแค่ตอไม้ ต้นไม้ก็ยังให้ที่พักพิงได้ และชายแก่ก็ยิ้มอย่างซาบซึ้ง ข้อคิด ความรักแท้คือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นอนหลับฝันดีนะคะ